โอเคขออนุญาตกราบสวัสดีหาซิ่งทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่อง NRONE วันนี้ เอ่อเรามาอยู่ในเกมที่โคตรจะอยากเล่นที่สุดเลยในเกมนี้ โห นี่แค่ teaser แล้วเนี่ย เอาวะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าความสุดยอดของมันมันเป็นยังไง
Home. The most beautiful place on earth,
อันนี้มันเหมือน คาซีหูยเดี๋ยวนะ
where everyone is welcome.
โหแต่ละ map map ใหญ่มากเลยนะ ได้ข่าวมารู้สึกใหญ่กว่าวิเจโซ
Together, we can explore the wonder and beauty of Mexico.
มีโวด้วย เฮ้ย เอ็ม จี โวเจ็กวันว่ะ
Experience true freedom.
มากับพอส
Feel alive.
ดู map สิ มันค่อนข้างหลากหลายนะ เท่าที่ได้ยินมา
Let's go together as friends
เครื่องบิน ทำไมวะ โอ้โห เดี๋ยวนะ
and family.
อยากเล่นเลยโว้ย
You may ask,
ตื่นเต้น
are we ready for what happens next? My friend, one thing I have learned chasing the horizon.
แล้วเครื่องบินมันบินไปไหนวะ
Sometimes you just have to let go and enjoy the ride.
โอเค อ้าว มาแล้วว่ะ โหดูดิ frame rate แต่บอกก่อนนะว่าอันนี้ปรับแบบ high เอาล่ะ โจดเชี่ย ดูดิเป็นที frame rate อาจจะร่วงๆบ้างอะแต่ ไม่เกินห้าสิบก็ดี เอาว่ะ เชี่ยดูลาวาข้างหน้านี่ ตุ้ม ไป เอาเว้ย ได้เลยละเว้ย ณ ขณะนี้เราอยู่ในฟอร์ดรู้สึกน่าจะเป็นบนลิฟต์มั้ง ใช่ไหมปีสองพันยี่สิบเอ็ด ให้ขับไปไหนวะนะ มาฮา circuit เหรอ ไอสนามรถแบบแนว rallycross blah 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 อะไรพวกนี้นะ แล้วเครื่องบินนี่ก็บินไปนู่นเลย กดแท็บโอเค ที่เป็นไอสวย เอ้ยเดี๋ยว คาริล่า เออถูกละ หรือเปล่าวะ แต่มันเป็นร่างดากาแรลลี่เจีย โคตรสูง ตู้มแม่คุณเอ๋ย เอาเว้ย โหไม่เหยียบที่สองร้อยห้าสิบมีเก้าเกียร์โอ้โหเนิน ไหนจะโดดอีกอะไรอีก เอ้ยไม่เหยียบเกือบสามร้อยเลยนี่หว่านี่รถสต็อกแน่เลยหรือเปล่าวะ โอ้โหโดดอย่างรุนแรง มันแน่ๆงานนี้ไม่ได้มันหรอกเพราะกูติด ดีนะเล่น Burnout จบภาคแรกนะที่เหลือแบบเก็บไว้แต่เลย เฮ้ย สุดมาข้างหน้าว่ะ โดด อันนี้เป็นคลาสสีนี่หว่า แต่แน่ <laughs> คือเขากำลังแข่งกันอยู่ มึงไปใจมาเขาอีก เออเว้ย เอาว่ะ
Making new friends, eh? You go enjoy yourself.
จะให้ทำอะไรต่อเนี่ย
Another delivery.
เฮ้ยโควิด เชีย อย่าเดือฟาส แม่คุณเอ๋ยแต่ไม่ได้แบบโดดสูงขนาดนั้นไง
Drop zone approaching.
เอาว่ะ
Lovely day for a drive.
และขณะนี้เราอยู่ในโควิดซิงเลซีเอ็กไป เฮ้ย มีสปอยเลอร์ให้ด้วย สปอยเลอร์แต่งด้วยว่ะ ข้างหน้ามันมีพายุฝุ่นด้วยว่ะ กราฟิกแบบ สุดฟิน เออเดี๋ยว โอ้โห แม่เจ้าโว้ย
I'll track the storm.
รถเลยวะ โอ้ย
Sigue adelante.
จะแหกอยู่เลย
Keep going.
เสาไปหนึ่งดอก โอ้โห ดูข้างใน ฟังเสียงเครื่องแบบ เก็บรายละเอียดสัสๆอ่ะ เฮ้ย อีโบ เรียบร้อย โห เครื่องบินก็บินซะ หืม ลงนาไปรถแทบเป๋ แม่ปอเช่ หน้านี่แบบเละเลย เอ้ย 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 เบรก จีไปหนึ่งที อย่าหมุน อย่าหมุน โอเค นึกว่าจะหมุนซะแล้ว หมุนนี่ฮาเลยนะ ข้างหน้านี่แบบ โห ถ้าจะฝุ่นซะขนาดนี้นะ แล้วขับไปมันจะเป็นยังไงวะ โอ้โห แบบนี้เลย ไอ้เหี้ยดูไม่รู้เรื่อง จริง
The storm!
ตายตาย มีรถแบบไม่คีบ เอาอีโวนี่ว่ะ กับปอร์เช่หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ เอาว่ะ ขับไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน พายุฝุ่นแบบ หืม แล้วเครื่องบินก็บินต่อไป เอ๊ะ อะไรวะ
On my mark.
อ๋อ ปอร์เช่
Four. Four now, that's fine.
อ้าว อ๋อ รีบปล่อยก่อน รีบปล่อยก่อน
Could get a little rough.
เออ แล้วมันจะเกิดออก ปั๊ม <laughs> ไอ้สัสเอ้ย จบแล้ว ล่วงต้นไม้แล้วมั้ง เฮโต ยังกลับมาได้วะ โคตรเท่
Not even a scratch. The jungle awaits.
โอ้ มันดาก้าชัดๆ เก้าหนึ่งหนึ่งดาก้านะ น่าจะเป็น
Flamingos!
เอ้ย โอฟามิโก สมองโคตรดีเลยเลยแม่คุณเอ๋ย แต่กราฟิกและเกมระดับนี้แบบ หืม พูดไม่ออก ตอนนี้พูดเลยไม่ออกเลยอะ โอเค เลี้ยวซ้าย โอ้ย คุมอยู่ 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 เออ ลงน้ำอีกแล้ว โห จำไปหน่อยนึง แล้วก็ลงน้ำอีกแล้ว ดีจริงๆ แล้วดูโค้งแต่ละโค้งดิแบบ สไลด์แบบ อื้อหือ เนิ่นๆ เออ แล้วมันจะให้เราไปไหนวะเนี่ย เอ้ย บ้าบ้าน เกือบ โอ้โห เหมาทุกอย่างที่ขวางหน้า เฮ้ย เฮ้ย เด๋ ว่าไงเพื่อน มีเพื่อนขับด้วยวะ โอ้โห เครื่องบินก็บินซะใกล้เลย โอ้โห จอนี่สั่นเฉียว สองไปหนึ่งที ลงน้ำไปอีก
I'll swing back round and guide you through the bridge.
ขับไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะถึงจุดหมายตรงไหน สะพานข้างหน้าเนี่ยว่ะ วิสวยอ่ะ เครื่องบินมึงนี่ นะ เชี่ย สอม <laughs> แม่คุณเอ๋ย มาดูภายในดิ โห นี่มันรถดาก้าจริงๆนะเนี่ย แบบ
You're not gonna believe your eyes when you see this.
แรลลี่ จ๋าเลยอ่ะเออ
Keep going.
ไฟหน้าแบบกี่ดวงนะ ดูไม่ทัน น่าจะเจ็ด กระโปรงหน้าห้า แล้วก็ข้างๆ เชี่ย คัสซีไม่โคตรสวยอ่ะ เอาเว้ย น่าจะสุดท้ายแล้วใช่ไหม Highway to the Horizon เอาว่ะ เชี่ย เอ็ม จี Project One
This is the final drop. The whole festival is waiting.
เฮ้ย ข้างๆมีเจสโก้ด้วย เอาว่ะ
Go, go, go!
อ้าวทำไมไม่ให้โดดสูงมาคันเดียวเลยวะ แย่จุง เชี่ย โคตรเท่ Let's go ไป
What do you say? First to the festival wins?
โอ้แม่คุณเอ๋ย
Vámonos!
เสียงเครื่องมันโคตรอิเล็กทรอนิกส์จัดอ่ะ เอ้ยลืมรถไฮบริดนี่หว่า เฮ้อลืมไป หูภายใน เออ
Horizon,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอานะ
this is Mexico.
เฮ้ยภายในไม่เหมือน
We've already had cars falling out of the sky, but all eyes are on the superstar making their way to the festival right now.
แบบพูดรถ เอฟ วัน เลย อ่ะเออ แล้วขนาดนี้เราต้อง ขับรถ ไป Horizon ไปงาน festival เลยนั่นแหละ เฮ้ยเบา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 เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ รู้สึกว่าฟิสิกส์เกมนี้เท่าที่เราสังเกตนะ เวลา drift อ่ะ ถ้า drift แบบ
If you just arrived at Horizon Mexico, then you are in for a treat, my friend.
ไม่แรงมากอะ ควันจะไม่ เยอะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ โอ้โหเหมาทุกอย่าง
Get ready for the biggest Horizon adventure of your life.
เลยจังหวะนี้ แม่คนเอ้ย แต่ถ้า รู้สึกว่าแบบ drift หนักๆอ่ะฝุ่นแม่งจะหนาจัดๆดูทรงแล้ว เพราะว่าคือเท่าที่ลองเล่นมา มาถึงเท่าที่ดู คนอื่นมาและบวกกับ
Did you hear that?
ที่ตัวเองเล่นเมื่อกี้
Well, that is the last inbound cargo flight racing neck and neck with an A M G one.
ก็แบบ น่าจะอย่าง นั้นแหละ คือ จริงๆอ่ะ คือกะจะเล่นตั้งแต่วันที่ห้าแต่บังเอิญว่าได้ซื้อเกมวันที่แปด เศร้าเลย บอกเลยว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่โคตรจะยาว
So strap yourselves in, Horizon.
ก็เล่นไปเรื่อยแหละ
I've seen this driver before, trust me.
<laughs> เอาเว้ยเชี่ย เอาเว้ย
They know how to make it interesting.
เหยียบ ที่สามร้อยสี่สิบแปด อ่ะครับสี่เหรอ โอ้โห เชด โคตรจะสวย
Oh, yeah. Well, that was day one of our Mexican Fiesta
โอ้ เรือแซมกากอยู่เหมือนกันนะ
started. Please welcome our
แหงดีกว่าจะคุมรถได้แต่ทีแบบ
to Horizon Mexico.
แม่คุณเอ๋ย อ่ะลอง achievement บอกก่อนว่าผมเล่นใน Steam นะ เชียร์เลือกตัวละคร เอ่อ ตัวไหนดีวะ
It is a real fiesta
ตัวไหนดีวะ
amigos.
แต่เท่าที่ถ้าจำความได้ ตัวที่เราเล่นใน Forza ภาคสี่ก็น่าจะเป็นไอหัว นี่แหละตัว ตัวเนี้ย เออ โอเค ตัวนี้ละ เปลี่ยนทรงผม อืม ทรงผมเดิมดีไหม ดูก่อน ดูไปเรื่อยก่อน เออ เดิมก็ได้ไหม เออ ไม่รู้ว่าเดิมหรือเปล่า แต่หัว เฮ้ย สีเขียว จัดเลยละกัน โอ้ my god แขน หุ่นยนต์แบบไซบอร์ก เออ อันนี้ขอไม่เอาดีกว่า เนาะ เออ อันนี้น่าจะเป็นเพศ เพศ ว่าแบบเราชอบ เราตัวละครหญิงชอบชายหรือชาย เอ้ย เออ ประมาณนั้นอะ ทางเรื่องทางเพศอะ เออ ดีว่ะ แต่อันนี้อะ
Is this thing on?
Is this thing on?
I don't really know what else to say here, but this is how my voice sounds.
เอ อเอ อเสียงวอย เอาเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายดี
Can you hear me now?
เสียงผู้หญิงแล้วกัน เสียงนี่คือเสียงพูดหรือเปล่าวะ หรือเสียงทางเรดิโอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาวะ G I N G สวยจ้า หืม ประตูแบบ
Please give it up for
อ้าว ไม่เรียกชื่อด้วยเหรอ ลืมไปนี่หว่า ทำไมเวอร์ชัน Steam มันไม่มี มันไม่ มันไม่ยอมให้เลือกชื่อ ถ้างั้น ถ้าเป็นใน Microsoft มันเข้าเล่นมันจะให้เลือกชื่อไง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน หรือเปล่านะ หรือเป็นคนเดียวก็ไม่รู้ เอาว่ะ let's go ไอ้นี่อย่าบอกว่าจะให้กูไปจ้ำอีกอ่ะ หอยอ่ะ
Hey, my friend, when you dropped from that plane, what were you thinking?
I was doing my best not to think about it. <laughs>
<laughs> Jamie told me to expect big things from you, but nothing so...
เอ่อ อะไรกันวะเนี่ย
so...
Espectacular?
Yes, Kaylee!
เชี่ยเดี๋ยวนะ
I have so much to show you.
คุณเจมาจาก
Cerros, desiertos, la jungla, pirámides, la belleza de México.
เจสโก ไม่คุณเลยเท่าที่ฟังมารู้สึกว่า
Your pronunciation was muy bien, by the way.
คือตัวละครใน เนี้ย ทำไมมีความรู้สึก ว่า
Getting better.
พูด อังกฤษไป
Listen, if you plan on stopping by the festival at any point, you'll need one of these.
สำเนียงเม็กซิโกไป
No promises, jefa.
คือเอาตรงนะก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกแค่อังกฤษอะ
I believe this is yours. How was your flight?
แล้วมาเจอภาษา เม็กซิโกด้วยแบบโอ้โห
Not bad. Exit procedure was a bit
ไปเลยอะตกหน่อยๆนะบอก ก่อน
Yeah, I bet. Come on.
เมื่อกี้มันกระตุกไปทีนึง
Rami will handle expeditions.
เหมือนรถมันกระตุกอะ เออ
I will coordinate festival logistics, which just leaves.
แต่แสงแต่แสงสวยมาก
Primita, ven!
เฮ้ย เฮ้ย ไงดี นะเรื่องรถเนี่ยอ่ะ
What you call primita, primito?
มึงไปกอกคนอื่นซะ มั่วเลยมึงเอ้
I saw what you did in the U K.
ย
Vamos a hacer de banda.
น่าจะ เป็นเพื่อนแหละเออไม่ได้เจอกันนานแบบ
Alejandra, right? If the rumors about what you can do with an engine are true, I'm sure we will.
คิดถึง
Oh, speaking of, did we get that delivery?
Arrived this morning.
เอ้ยมีเคอร์เวต มีโบลิ
Yes.
ส
Mira, qué chulada.
โบลิสด้วยเหรอวะ
This is quite a collection. You've got taste.
เออนั่นแหละ แล้วก็มีเจียซู
I'll get them over to the garage.
บ้าเลือกเหรอ
But which one are you taking out first?
จริงจัง เอาว่ะ มีเคอร์เวตจริงเลยฟอร์โบลิสกับ จี อาร์ ซูบ้า คือเท่าที่เห็นใน YouTube นะ ไม่มีใครเลือกสองคันนั้น มีใครเลือกสองคันนี้เลย ยกเว้น จี อาร์ ซูบ้า
Ah, the A ninety Supra, the latest successor to one of the most iconic cars out there.
ใช่กู ด้วย แม่คุณ เอ๋ยจริงๆคือทุกคนอ่ะให้ทำความสนใจกับซูบ้าอย่างเดียวเลย
Good choice, especially if you like drifting.
ส่วนไอ้สองคันคือแบบช่างแม่ง <laughs> โคตรน้อยใจอ่ะเป็นกูน้อยใจนะจริง
Let's take the Supra out for a spin.
อ้าวว่ะ ทีนี้ก็เลือกป้ายทะเบียน
Great! How about a personalized number plate?
ขอเวลา ทำป้ายทะเบียนแป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว
I'll get the rest of your cars to the garage. Gives me a little more time with them.
ไอ้ ฟังเสียงซะก่อน โอ้โห ฟินเวอ ร์
Talk about making an entrance. I know you've just arrived, but our first showcase is ready to roll. We just need our superstar.
อ่า showcase เหรอ โอเค คือเอาตรงนะ
Hope you're ready for this.
ทำไมภาคนี้มันค่อนข้าง มีปัญหาเรื่องเมาส์นิดนึง
Oh, I am ready. I'll be there soon.
คือบางเมนูบางอันกดได้บางอันก็กดไปได้ แล้วขอไปแล้วแป๊บนึงนะครับว่า ลืมปิด stream เสียง แป๊บนึง
What what's that?
โอ
Yes, yes,
้
yes. Oh, okay.
กลับมาแล้ว
Uh, Horizon, I I gotta go.
เมื่อกี้ไปลอง warm
Uh, big news. I just okay.
ไอ้นี่นิดหน่อย
Uh, later.
มา โอเค เฮ้ย ลาเฟอร์รารี่หรอ นี่อันนี้อัดใส่เลย โอ้โห ฝุ่นโคตรหนา แต่ชอบมากเลยนะ
four hundred meters, you will arrive at your destination.
ระบบคือแบบระบบฝุ่นอะมันหนานะ แบบสุดยอด รักเลย แล้วก็เรื่องเสียง แต่รู้สึกว่าเชียเลยเลยเลยแบบ ขอบคุณมาก เฮ้ย อะไรอะเครื่องบินอีกแล้วเหรอ หืม บินซะหืม เอ๊ะ ล้อมอไซค์ เว้ยนะ เอ๊ะเอ๋ มันจะคือทำอะไรนะ หุยหน้าเมนูโหลดใหม่ Escort อาร์ เอส Hoonigan มาทำไมเนี่ย จะบอกให้เราใช้คันนี้ จริงจังมาเนี่ย เอาว่ะ
I'm not completely
โอเค มา let's go เอาก็เอาวะ ไป โอ้ย
This is Scotty Tyler broadcasting to you live
เราต้องแข่งกับ
from a plane.
เครื่องบินใช่ไหม
This time we are throwing everything we have got at this superstar.
หรือเปล่า เจอแต่เอสพอร์ตแบบ อุ้ยภายใน ภายในไม่รู้แข่งจ๋าเลยอ่ะ
Tyler, there's a temple on the runway.
ก็เหมือนรถแข่งอะรถแข่งแรลลี่
Temple on the runway!
โอ้โห ดูบันบิน ไอ้ชิบหาย ถ้าทนทีนี่ล่วงเลยนะ ตู้มเลยนะมึง โอ้เว้ย โคนไปหนึ่งดอก สามไปหนึ่งดี สไลด์ แม่คุณเอ๋ย เดี๋ยวนะ คุมก่อน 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 ทำไมระบบ ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าว่ามันอาจจะขับยากขึ้นหรือขับง่ายขึ้นไม่รู้ โอ้โห โดดไป เออ ขณะนี้เขากำลังขับรถตามเครื่องบินไปนะ ขณะนี้เขายังไม่รู้จุดหมายเหมือนกันว่าจุดหมายมันอยู่ที่ไหน เกลียดเสียงตัวเองวะ <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยมันมีนี่ด้วยท่อระบายน้ำเหรอวะ ไม่รู้ว่า เอ
Fans at the stadium going wild!
้ย ดีน้ำผัก มีเสาผักไว้อยู่
Yes! What's it gonna take to beat this superstar?
เธอ
Let's see! What else you got?
อะไรมึงบ่นอะไรเครื่องบินอย่ามันต้องบ่นไปมึงขับเครื่องบินไปขับดีๆเถอะ ไม่ขับแล้วโอ้โห มันเครื่องบินโบโบลิ่งเลยนะเว้ย มันไม่ใช่เครื่องบินแบบอ่า เครื่องบินอะไรวะไม่รู้อ่ะไม่ค่อยทำนายเครื่องบินยิงแม่งเลย
Hey, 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 the cargo doors are opening. You want me to shut this?
อะไรอะไรวะ
Oh, that was the plan?
อยู่ก็เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะงง โอ้ my god มอเตอร์ไซค์มึงอีกแล้วเหรอ
Touchdown! Go Team Motorcycle!
ไม่คุณเลย
Now it's a race, Horizon.
เครื่องบินกับมอเตอร์ไซค์นี่ต้องอยู่คู่
Superstar driver versus daredevil biker.
เคียงกันเลยครับฟอร์ซ่า
Who you got?
แม่คุณเลยโอ้โหดีเป็นหนึ่งดอกกูไปเลยแม่คุณ ทีนี้ดีเป็นทีเฮ้ยดอม เมื่อกี้ดีว่ามอเตอร์ไซค์ปะ เหมือนโดดอ่ะโอ้ยโอ้ย เอาเว้ย จบโอ้โห ดูมันขับดูมอไซค์เหรอ เอ๊ะถ้าเป็นขนาดรถชนชนกันยังขนาด ขนาดไหนวะเออวะ มอไซค์ขับได้เปรี้ยวมากเลยโอ้โห ดูมันดิฟอืม มาเธอเลยงานนี้ ชนป้ายไปหนึ่งดอก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้ใกล้อะ แล้วดูมัน มอเตอร์ไซค์มีแค่สองสรุป ตอนแรกมันเขียนว่าสี่ อ๋อใช่นับคือบินด้วยใช่ไหมขอบคุณมาก หรือว่ามอเตอร์ไซค์มีสามวะแล้วมันไปไหนวะนั่นอะ
Hey, uh, did we lose a biker?
เออน่าสิจำเหมือนกัน รถไม่เหยียบได้ร้อยเก้าสิบว่าจะฟัง เฮ้ยสองร้อยแล้วสองร้อยแล้วเอ้ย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  ได้อยู่ นี่โค้งแบบนี้ เอาเว้ย คือบินก็อืม บางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมีแบบโคตรเสียวเลย ดูมันชนสิ
Pilot? What is that?
เออ what the hell อะไรของมันวะเนี่ย อ้าวทำไมไปอย่างนั้นน่ะ
Wait.
โอ้โห เหี้ย
Suit!
อย่างนี้เลยเหรอ อะไรชุดอะไรนะ ชุดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เชี่ยมึงถ้าจะ
Final straight, and this kid is not stopping!
ขนาดนี้นะ คือบินก็โอ้โห เฮ้ย พัตตีแล้วเหรอ เชี่ย โคตรเท่ ที่หนึ่งวะ งงเหมือนกันว่าทำไมที่หนึ่ง <laughs> อ่ะเงียบจังวะ อ๋อแล้วเคยแบบนี้ โอเค โอ้ รถมาอยู่คลาส A เลยเนี่ยมา unlock achievement อีกแล้ว unlock อีกแล้วมึง unlock ทุกอย่างเลยเนี่ยคุณเอ๋ย
Race! <laughs> That was incredible! As a thank you from Horizon, you can keep the car.
เฮ้ย ได้ Escort ว่ะ แต่แมว โอเค แล้วจะให้เราไปทำอะไรต่อ มา เจียซูบ้า ให้เราไปไหน ต่อ
The whole festival is talking about you. If you can meet me down at the festival, we'll talk about what you want to do next.
อ้าวขับรถกลับ festival ซะงั้น
Done.
สามจุดสามกิโล
Cheers, Haley. See you soon.
ฝุ่นข้างหน้าแบบ
Okay, so it was a person in a wingsuit on a motorcycle inside of a cargo plane,
มันคือพายุใช่ ไหม น่าจะเป็นพายุแหละน่าจะเป็นพายุเฉพาะจุด ถ้าจะขนาดนั้นนะ ถ้าเป็นรอบแบบนี้กูร้องไห้เลยนะ
right, Horizon? Just making sure I got it right for this text I'm sending to some friends back home.
ขับไม่รู้เรื่อง โคตร แบบโคตร เลยอ่ะ
And send. Now, how about some Foo Fighters?
ขับรถชิวๆอะจังหวะนี้ มันก็ไม่ค่อยชิวเท่าไหร่
Just earned a skill point.
รถมันก็เหยียบเร็วอยู่นะ skill point อ๋อ อัพ skill point
You can use your skill point here to unlock perks.
สอนวิธีในการใช้งาน blah blah blah
Every car has its own set,
ซึ่งเริ่มต้นเราก็ต้อง อัพไอ้นี่ก่อน
offering unique bonuses.
เอ็กซ์ พี
Skill points can be spent on any car you own.
โอเค มา ขับไปไหนมาเนี่ย อีกแปดร้อยเมตร
In four hundred meters, turn right.
ลงดีไปหนึ่งที โอ้แม่คุณเอ๋ยเสยป้ายไปหนึ่งดอก เอ้ยจะอ้าวทำไมอยู่ งั้นน่ะ
I've had a few requests come in, both in need of a talented driver. Care to take a look? My friend Carmen is looking to photograph some storms in the area, and she's asked for a driver with strong off-road skills.
มีรูปกล้อง เออ ทำไมวะ
And Alejandra's requested a driver to help her search for a long-lost Vocho.
แล้วก็มี รูปโลโก้โฟล์ควาเกน
We've a bit of time before the next big event.
คลิป เอียง วันนี้นี่
Who should we contact first?
You sure we can make the schedule work? I can come back for the other one later.
คือดู map แค่นี้แบบก็รู้เลยว่า map ไม่โคตร
Yeah,
ใหญ่
I wouldn't be much good at my job otherwise, would I?
และดู รู้สึก quest แล้วว่า อืม โอเค นั้นเราก็ควรจะเอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน <laughs> คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ฮะ เอาไว้เจอกันในตอนหน้า มันจะเป็นยังไงเหมือนกันว่าสำหรับโว้ยใน Forza Horizon ห้า นะฮะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ อุ้ย แล้วเจอกัน บาย